สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโบจะมารีวิวตัวน้ำ essence นะคะ หรือตัวน้ำตบหน้าที่โบมีอยู่ทั้งหมด สี่ ตัวนะคะ ซึ่งโบมีความรู้สึกว่าทั้ง สี่ ตัวนี้เขามีคุณสมบัติที่ดีแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับสภาพผิวหน้าของโบในแต่ละวันด้วยนะคะ ที่โบจะหยิบจับใช้นะคะว่าเออวันนี้โบสภาพผิวเป็นแบบนี้นะโบก็หยิบจับอีกตัวหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งการรีวิวในครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นการรีวิวที่ออกมาจากความคิดเห็นส่วนตัวของโบนะคะ แล้วก็เออออกมาจากความรู้สึกที่โบได้ใช้นะคะ แต่ถ้าถามว่าเรื่องส่วนผสมช่วยเรื่องอะไรบ้างอย่างเงี้ยคือโบไม่มีความรู้ในเรื่องของส่วนประกอบอะไรเลยนะคะ ต้องขอบอกตรงนี้ก่อนนะ ก็เอาเป็นว่าโบมาพูดถึงความรู้สึกที่โบได้สัมผัสผลลัพธ์ที่โบได้แล้วกันนะคะ ก็เผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้บ้างนะคะ ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับตัวน้ำ essence หรือตัวโลชั่นตบหน้ากันก่อนดีกว่านะคะเผื่อเพื่อนๆคนไหนอาจจะยังไม่เคยใช้นะคะแล้วก็อาจจะยังไม่รู้จักว่าเออแล้วตัวน้ำ essence มันมีหน้าที่ทำอะไรบ้างล่ะมันสำคัญยังไงนะคะ ตัวน้ำ essence นะคะเขาก็จะเป็นสกินแคร์ในขั้นตอนแรกที่เอาไว้เตรียมผิวเราตบๆประคบประคบไปนะคะ เป็นขั้นตอนของการเตรียมผิว เพื่อให้ผิวเรามีความชุ่มชื้นรองรับการลงสกินแคร์ในลำดับขั้นตอนต่อไปนะคะ เพื่อที่ให้เวลาเราลงสกินแคร์ในขั้นตอนต่อไปเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ให้สกินแคร์ตัวต่อๆไปมันซึมลึกเข้าไปได้ดียิ่งขึ้นนะคะ โบก็ถือว่าตัวน้ำ essence นะเป็นขั้นตอนของการบำรุงผิว เตรียมผิวขั้นตอนแรกที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ขาดไปไม่ได้เลยนะคะสำหรับโบคือเขามีความสำคัญพอๆกับตัวเซรั่มเลยก็ว่าได้นะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยดีกว่านะคะ โดยโบจะเริ่มจากตัวที่มีเนื้อที่บางเบาที่สุดก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆไล่ไปถึงตัวที่มีความเข้มข้นมากที่สุดนะคะ ตัวแรกเป็นของ เอส เค ทู Facial Treatment Essence ค่ะ มีลักษณะเป็นขวดแก้วทรงกระบอกเรียบๆนะคะ เวลาหยิบจับใช้งานต้องระวังหลุดมือนะ เพราะถ้าตกแล้วแตกแน่นอนนะคะ ขวดนี้นะคะที่โบมีอยู่นะ จะมีขนาดอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตรนะคะ ราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทค่ะ ส่วนผสมเด่นของเขาก็จะเป็นพิเทล่านะคะ ที่มาในปริมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ซึ่งเจ้าตัวพิเทล่านี่นะคะ ก็เกิดจากการหมักยีสต์กับข้าวอีกทีหนึ่งถึงได้ออกมาเป็นตัวพิเทล่านั่นเอง อันนี้คือที่โบเข้าใจคร่าวๆนะคะ ลักษณะของตัวน้ำ essence เขานะคะ ก็จะเป็นน้ำสีใสๆ มีเนื้อที่บางเบามากๆเลยนะคะ เวลาเรา warm ที่มือไปแล้วเราประคบที่ผิวหน้า เขาก็จะซึมเข้าผิวเร็วมากๆเลย เออในที่นี้ก็คือไม่ได้ช่วยเรื่องความชุ่มชื้นอะไรเลยนะคะ ก็อยากจะให้ลงสกินแคร์ตามดีๆเนอะ ก็จะช่วยได้เรื่องความชุ่มชื้นได้มากขึ้นนะคะ มีกลิ่นเหม็นนิดๆตามสไตล์ยีสต์นะคะ แต่ว่ากลิ่นมันก็ไม่ได้สร้างความรำคาญอะไรให้เรามากมาย เวลาเราประคบประคบไปนะคะ จนตัวน้ำ essence เนี่ยมันซึมเข้าผิวไปแล้วกลิ่นมันก็จะจางหายไปเองค่ะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเรื่องกลิ่นเลยนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะสำหรับตัวนี้นะ ก็เขาไปช่วยผลัดเซลล์ผิวได้ดีมากๆเลยนะคะ เอ่อช่วยให้ผิวรู้สึกขาวกระจ่างใสขึ้นจริงๆนะดูมีออร่าค่ะ เรื่องรอยด่างดำรอยแผลจากสิวนะคะ ก็คือเป็นแป๊บๆรอยดำก็จะจางหายไปเองนะคะ ถือว่าเป็นตัวน้ำ essence ที่ช่วยในเรื่องของความขาวกระจ่างใส แล้วก็ลดเลือนจุดด่างดำได้ดีจริงๆนะคะ ที่โบมีความรู้สึกว่าเขาช่วยในเรื่องของจุดด่างดำได้ดีจริงๆนะคะ เพราะว่าโบก็ไม่เคยใช้เป็นพวกยาหรือครีมอะไรที่จะมาลดรอยดำจากสิวเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีผลิตภัณฑ์อะไรเลยที่ใช้แล้วทำให้ผิวเราขาวขึ้นนะคะ ก็เป็นตัวนี้ตัวเดียวค่ะในช่วงที่ผ่านมานะที่โบมีความรู้สึกว่าใช้แล้วมันกระจ่างใสขึ้นจริงๆนะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ช่วยในเรื่องของรูขุมขนให้กระชับขึ้นนะคะริ้วรอยอะไรประมาณนี้นะ คือโบก็ยังไม่ได้รู้สึกแบบนั้น แค่รู้สึกว่ามันกระจ่างใสขึ้นเฉยๆเนอะแต่สำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้เจ้าตัว essence ตัวนี้นะคะ โบก็อยากจะแนะนำว่าอยากจะให้ลองเป็นตัว sample เล็กๆนะคะ มาลองดูก่อนเนอะเพราะว่าในกรณีบางคนที่แพ้ยีสต์แพ้พิเทล่าก็อาจจะมีการแพ้ขึ้นนะคะ อย่าเพิ่งไปเสียเงินซื้อขวดใหญ่เนอะเพราะสำหรับโบนะคะ ที่โบใช้ในช่วงแรกๆนะ โบก็ยังมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราแพ้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าเหมือนกับเขาไปผลักพวก สิวผดเม็ดเล็กๆออกมาค่ะ แล้วก็ทำให้หน้าเรารู้สึกกร้านกร้านด้วยนะแรกๆที่ใช้ แต่โบก็ลองใช้ไปสักประมาณหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์นะคะ คืออยากรู้ว่าสรุปฉันแพ้หรือเปล่า หรือว่าเขาอาจจะไปทำปฏิกิริยากับผิวเรา ปรากฏว่าใช้ไปอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ อาการสิวผด แล้วก็อาการหน้ากร้านมันก็ไม่มีอีกเลยนะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเออเขาช่วยในเรื่องของผิวขาวกระจ่างใสได้ดีจริงๆเนอะคือตั้งแต่ใช้เขามานะโบก็ขาดเขาไม่ได้ไม่เคยมีวันไหนที่โบไม่ใช้เขาเลยนะคะ ก็เป็นลูกรักของโบอีกตัวหนึ่งด้วยค่ะ ถ้าใครที่อยากจะมองหาตัวช่วยในเรื่องของความขาวกระจ่างใสนะคะ ตัวนี้เหมาะมากๆค่ะแนะนำตัวที่สองนะคะเป็นของ IPSA ค่ะ IPSA The Time Reset Aqua ค่ะ มีลักษณะเป็นขวดพลาสติกทรงกระบอกเรียบๆเลยนะ แล้วก็มีส่วนเว้าส่วนโค้งนะคะ ในการหยิบจับนะ โบถือว่าเป็นการออกแบบมาที่เออเราหยิบจับใช้แล้วมันกระชับถนัดมือดีนะคะ แล้วก็มีน้ำหนักเบาดีนะ มีปริมาณอยู่ที่ สองร้อยมิลลิลิตรนะคะ มีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ คุณสมบัติเด่นของเขาเลยนะคะ ก็จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นบนผิวชั้นบนของเราให้ผิวเราดูมีน้ำมีนวลดูเปล่งปลั่งให้ผิวเราเรียบเนียนสม่ำเสมอไม่หยาบกร้านนะคะ ตัวลักษณะน้ำ essence ของเขาก็จะเป็นน้ำ essence สีใสๆนะคะ ที่ไม่มีกลิ่นใดๆทั้งสิ้นนะคะ มีเนื้อที่บางเบาแต่ว่าไม่บางเบาเท่ากับของตัว เอส เค ทู นะคะ ตัวนี้จะมีเนื้อที่เออเวลาเราประคบประคบผิวไปนะคะ ก็คือจะซึมเข้าผิวช้ากว่าของตัว เอส เค ทู นิดนึงเนอะหลังจากที่เราตบๆไปที่ผิวแล้วนะคะ เราก็จะรู้ได้ถึงความนุ่มชุ่มชื่นนะคะ รู้สึกฉ่ำน้ำขึ้นมาทันทีเลยนะเออแต่ว่าไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันเหนอะหนะแต่อย่างใดนะคะ ความรู้สึกที่ได้หลังการใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ ก็คือโบคิดว่าเขาเป็นตัวน้ำ essence ที่เรียบๆ basic อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื่นเนอะได้ดีมากๆค่ะ ให้ผิวรู้สึกอิ่มน้ำรู้สึกชุ่มฉ่ำมากเลยนะคะ ตบไปปุ๊บจะรู้สึกถึงผิวที่นุ่มเด้งนะคะ มันจะเด้งๆเลยนะ แล้วก็รู้สึกถึงผิวที่อิ่มฟูขึ้นนะคะ รูขุมขนกระชับขึ้นนิดนึงเนอะแล้วก็ไม่ได้ช่วยในเรื่องของผิวกระจ่างใสเลยนะคะ แค่ช่วยในเรื่องของผิวชุ่มชื้นแบบทำให้ผิวเราดูสุขภาพดีแค่นั้นเองโบคิดว่า ตัวน้ำ essence ตัวนี้นะคะ เหมาะมากๆเลยนะกับคนที่มีสภาพผิวแพ้ง่ายผิว sensitive นะคะ เขาไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมและแอลกอฮอล์เลยนะคะ เป็นตัวน้ำ essence ที่ใช้ง่ายมากๆนะแล้วก็เออช่วยในเรื่องความชุ่มชื้นได้ดีจริงๆอะค่ะโบแนะนำเลยนะตัวนี้เป็นอะไรที่มีเป็นยาสามัญประจำบ้านติดบ้านไว้จะดีมากๆเลยนะคะ ถือว่าคุณภาพโอเคเลยนะกับปริมาณและราคาเท่านี้นะคะ ผ่าน ตัวที่สามเป็นของ La Mer ค่ะ เป็น La Mer The Treatment Lotion นะคะ ลักษณะหน้าตาขวดก็จะมาเป็นขวดพลาสติกทรงกระบอกสีเขียวนะคะ เป็นการออกแบบขวดมาได้ดูสีสันน่าใช้ดูหรูหราดีนะ ตัวนี้มีปริมาณอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร มีราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ คุณสมบัติเด่นของเขาเลยก็จะเป็นน้ำหมักสกัดจากสาหร่ายนะคะ ที่จะไปช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิว การสร้างเซลล์ผิวใหม่อย่างอ่อนโยน ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นของผิวได้อย่างทันทีเลยนะคะ เป็นการรวมตัวกันของ microgel จากสาหร่ายอะค่ะ แล้วก็ไฮยาลูโรนิกด้วยนะคะ ลักษณะของตัวน้ำ essence นะคะ เขาก็จะเป็นน้ำสีใสๆนะ ที่มีความเข้มข้นขึ้นมาอีก step หนึ่ง แต่ก็ไม่ได้มีความเข้มข้นจนถึงขนาดว่าเราเหนียวเหนอะหนะหน้าก็ไม่ใช่นะคะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆของน้ำหอม กลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้นะ ที่รู้สึกผ่อนคลายนะคะ รู้สึกหอมมากๆ กลิ่นดูหรูหราดีนะคะ รู้สึกผ่อนคลายเวลาเราใช้ แล้วก็หลังจากที่เราประคบประคบไปที่ผิวนะคะ เขาจะมีความรู้สึกหนึบๆเล็กน้อยนะ แต่เขาใช้เวลาในการเซ็ตตัวเร็วมากๆนะคะ ประคบตบๆไปนะคะ ใช้เวลาแป๊บเดียวเองเขาก็ซึมเข้าผิวไปหมดแล้วนะ ก็จะเหลือทิ้งไว้แต่ความชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็นุ่มๆต่อผิวนะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เราเห็นผลได้ชัดเจนเลยจริงๆ ก็คือหลังจากที่ตบไปแล้วประคบผิวไปแล้ว ผิวนุ่มชุ่มชื้นขึ้นมาจริงๆ รู้สึกได้ถึงผิวที่กระชับอิ่มฟูนะคะ ผิวเราดูมีน้ำมีนวลขึ้น รูขุมขนกระชับขึ้นด้วยเล็กน้อยนะคะรู้สึกเออผิวเราดูมีออร่านะคะ แล้วก็ผิวแข็งแรงขึ้นจริงๆนะ แต่เรื่องการผลัดเซลล์ผิวก็อาจจะยังไม่เท่ากับของตัว เอส เค ทู นะคะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นในลักษณะที่ค่อยๆผลัดไปนะคะ แล้วก็เน้นความชุ่มชื้นเข้ามาปลอบประโลมผิวเรา แล้วก็ให้ผิวเราแข็งแรงขึ้นซะมากกว่านะคะ โบถือว่าเขาเป็นน้ำ essence ที่มีคุณภาพดีมากๆอีกตัวหนึ่งเลยนะคะ รู้สึกดีทั้งเนื้อสัมผัสและกลิ่นนะคะ แล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้อย่างชัดเจน เหมาะมากๆนะคะสำหรับคนที่ต้องการตัวน้ำ essence ที่มีความเข้มข้นสูงนะ มีคุณภาพดีหน่อย ต้องการบำรุงผิวอย่างล้ำลึก สามารถใช้ได้ทั้งกับสภาพผิวหน้ามันก็ได้ ผิวแห้งก็ได้นะคะ หรือผิว sensitive ก็น่าจะใช้ได้กันนะคะ เพราะว่าโบมีความรู้สึกเลยว่ามันอ่อนโยนจริงๆอะนะ ตัวที่สี่ค่ะ เป็นของ Biotherm Life Plankton Essence นะคะ ลักษณะหน้าตาขวด ก็จะมาเป็นรูปทรงขวดแก้ว สีฟ้าไล่ระดับเฉดสีนะคะ ออกแบบเฉดสีของขวดมาได้น่าใช้มาก เป็นขวดทรงกระบอกที่มีความกว้าง แล้วก็ไล่ระดับความเรียวขึ้นมานะคะ ถือว่าออกแบบขวดมาได้ดีมากๆนะ ดูน่าหยิบใช้น่า เก็บไว้ที่โต๊ะเครื่องแป้งมากๆนะคะ ตัวนี้มีปริมาณอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตรนะคะ ราคาของเขาก็จะอยู่ที่ สองพันสามร้อย บาทนะ ส่วนผสมเด่นของเขานะคะ ก็จะเป็นตัว light plankton มีคุณสมบัติในการช่วยลดการระคายเคืองของผิว ลดการอักเสบของผิว เสริมสร้างความชุ่มชื้นให้แก่ผิว ฟื้นฟูให้ผิวเราดูกระจ่างใสนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของชะลอริ้วรอยก่อนวัยด้วยนะ ลักษณะตัวน้ำ essence ของเขานะคะ ก็จะเป็นลักษณะตัวน้ำที่มีสีออกขุ่นๆหน่อย มีความเข้มข้นนิดนึง เวลาเราใช้เราจะรู้สึกได้ถึงความหนึบๆหน่อยนะคะ แล้วก็มีกลิ่นของน้ำหอมและแอลกอฮอล์ชัดเจนนะคะ ตัวนี้ความรู้สึกที่ได้หลังการใช้เลยนะคะ คือเขาเป็นตัวน้ำ essence ที่มีความชุ่มชื่น มีความเข้มข้นมากๆเลยนะคะ โบยังไม่เห็นผลในเรื่องของรูขุมขนกระชับ หรือลดเลือนจุดด่างดำแต่อย่างใดเลยนะคะ ในความคิดเห็นส่วนตัวของโบนะ โบว่าเขาเป็นตัวน้ำ essence ที่ไม่เหมาะกับสภาพคนผิวมันอย่างโบนะคะ ไม่เหมาะเลยจริงๆนะ เพราะว่าใช้กลางคืนก็พอได้ ใช้กลางวันไม่รอดนะคะ หน้ามีเยิ้มนะ ตัวน้ำ essence ของเขามี texture ที่หนักจนเกินไปอะค่ะ แล้วก็อีกเรื่องนึงเลยคือเขามีส่วนผสมของน้ำหอมและแอลกอฮอล์ชัดเจนมากๆนะคะ ทุกครั้งที่โบประคบผิวไปนะคะ ทุกครั้งเลยโบจะมีความรู้สึกคันๆแสบๆนะคะ นิดๆนะ คันๆแสบๆนิดๆ แล้วก็มีอาการที่ผิวคือเป็นรอยแดงเป็นปื้นขึ้นมานะคะ คือมันจะเป็นปื้นๆทั่วทั้งหน้านะคะ แต่ก็ไม่ถึงขนาดว่าแพ้นะ ก็ไม่ได้แบบเฮ้ยเป็นสิวปะทุขึ้นมาอะไรขนาดนั้นนะคะ เขาเหมือนไปผลักสิวผดใต้ผิวเราอะค่ะ ผลักเป็นสิวผดเม็ดเล็กๆๆๆขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะ โบก็ไม่รู้ว่าเขาไปมีปฏิกิริยายังไงกับผิวเรานะคะ และทุกครั้งที่ใช้โบรู้สึกเลยว่าเขาเหมือนยิ่งไปเปิดให้รูขุมขนโบมันกว้างมากขึ้น อาจจะเป็นเพราะตัวเนื้อ texture ที่มีความหนักจนเกินไป เข้มข้นจนเกินไปนะคะ มันก็เลยยิ่งทำให้ผิวเรามันนะ ให้รูขุมขนเราเปิด แล้วก็รู้สึกได้ถึงผิวที่มันไม่เรียบเลยอะคือผิวมันกร้านเลยอะสำหรับตัวนี้โบคงผ่านไปดีกว่ามั้งนะคะ คือรู้สึกเฉยๆกับเขามากๆนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้มาช่วยอะไรกับหนังหน้าโบเลยนะคะ โบเลยใช้วิธีใช้สลับกันนะคะ ก็คืออาจจะเป็นใช้วันเว้นวันหรือไม่ก็สองวันครั้งนะคะ เพราะว่าซื้อมาแล้วเนอะยังไงก็ต้องใช้ให้หมดนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะโบคิดว่าเขาน่าจะเหมาะกับคนที่มีสภาพผิวแห้งที่ต้องการความชุ่มชื้นแบบเข้มข้น หรือคนที่มีสภาพผิวหน้าที่ดีอยู่แล้ว ผิวแข็งแรงอยู่แล้ว ก็น่าจะใช้ตัวนี้ได้ดีจริงๆนะคะ แต่สำหรับคนที่มีสภาพผิว sensitive ผิวอ่อนแอ ผิวแพ้ง่ายนะคะ ตัวนี้โบก็อยากจะแนะนำว่าเออถ้าอยากลองใช้ก็ระวังนิดนึง เพราะว่าเขามีส่วนผสมของน้ำหอมและแอลกอฮอล์ชัดเจนจริงๆนะคะ เวลาใช้ไปก็อาจจะรู้สึกระคายเคืองได้ก็ได้ค่ะ เหมือนโบเป็นต้นนะ ก็ลองดูกันนะคะ ก็หมดไปแล้วนะคะกับตัวน้ำ essence ทั้งสี่ตัวที่โบมีอยู่และโบใช้อยู่เองจริงๆนะคะ ถึงได้มีข้อมูลของความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆนะคะ ที่มาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าโบใช้ตัวนี้แล้วโบรู้สึกแบบไหน หวังว่าเพื่อนๆจะได้ข้อมูลจากโบนะคะ ไปเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจซื้อได้บ้างนะคะ คือ ตั้งใจจะมาบอกต่อเล่าสู่กันฟังจริงๆอะค่ะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีตัวน้ำ ESSENCE ตัวอื่นๆที่ใช้อยู่นะคะแล้วรู้สึกว่าเอ้ยใช้ดีจังเลยใช้แล้วชอบตัวนี้ก็ดีนะ แนะนำโบเข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าโบมีโอกาสโบจะไปตามตามนะคะ คือโบก็อยากลองผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆเหมือนกันเนอะเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าลองอะไรใหม่ๆเลย แล้วก็ข้อมูลอาจจะยังไม่กว้างเท่าไหร่ค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะมาแชร์กับโบกันนะคะ โอเคค่ะ ถ้าชอบนะคะ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ให้โบเป็นกำลังใจให้โบนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ก็ช่วยกันกดให้โบด้วยนะคะ และโบก็มีแฟนเพจ Facebook ของโบด้วยนะ ก็มีชื่อเดียวกับ Channel YouTube ของโบเนี่ยค่ะ ชื่อว่า Bobo Darkside นะคะ ช่วยตามกันเข้าไปกดถูกใจเพจหน่อยนะคะ ช่วยกดไลค์รูปบ้าง เมาส์มอยบ้างนะคะ แล้วก็ Instagram ก็มีชื่อเดียวกันนะคะ Bobo Darkside เหมือนกัน มีอะไรก็เข้าไปเมาส์มอยได้เต็มที่เลยนะคะ โอเคค่ะ ไว้เราไปเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย